คำเตือน เฮ็ดกับข้าวอย่าไปคิดหลายนะคะทุกคน เฮ็ดให้คนในบ้านว่าแซ่บกินได้ก็พอ บ่ได้หัดเฮ็ดประกวดเป็นมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์นะคะ กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็กิน ของซุมื้อนี้มันแพงก็ฮู้จักประหยัดนะคะทุกคน ตามนี้นะคะ
ถั่วซีกค่ะ ถั่วซีก นี่นะคะ เอาถั่วซีกนะล่าง เอาไปต้มนะคะ ต้มประมาณสักสองครั้งนะคะ เดี๋ยวรอบแรกเอาไปต้มก่อนนะ ต้มให้มันเดือดนะคะ ต้มให้เดือดแล้วเราจะได้เทน้ำทิ้งนะคะ นี่นะคะ เดือดรอบที่สองนะ เดี๋ยวเขาจะเอาไปล้างนะคะ อ่ามาจากสาวๆต่อนะคะ อันนี้คือถั่วซีกนะ ที่เขาต้มแล้วก็ล้างไว้นะ ต้มไปสองรอบนะคะ ล้างน้ำออกนะจ๊ะ พักรอไว้นะคะ โอเค มะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศนะคะเสียเอาไปขูดนะ ขูดด้วยเครื่องนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเขามาสาธิตวิธีการขูดนะจ๊ะ ต่อด้วยหอมหัวใหญ่นะจ๊ะ หอมหัวใหญ่ซอยนะ กระเทียมนะ กระเทียมหนึ่งหัวนะคะ กระเทียมหนึ่งหัว หอมหัวใหญ่นี่เอา สองหัวนะ สองหัวหัวหน่อยยังสี่นะจ๊ะ หัวประมาณนี้นะจ๊ะ สองหัวนะจ๊ะบ่แม่นหัวละโลเด้อเธอ หัวละซ้ำนี่นะจ๊ะ เอามาสองหัวจ้ะ โอเค ต่อนะจ๊ะ เนื้อจ้ะเนื้อ เนื้อแบบหั่นแบบเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ชิ้นพอคำแบบนี้นะจ๊ะ โอเคจ้ะ เนื้อพอคำแบบนี้เนาะ กระเทียมนี่ก็ สิซอยนะ แต่บ่ซอยนะ สิตำเอานะ ทุบเอานะคะ มะเขือเทศนะคะ ก็ประมาณ ลูกน้อยๆก็ประมาณนี้นะ สามหัวสี่หัวนะคะบ่ต้องซีเรียสสามหัวสี่หัวประมาณนี้นะจ๊ะ อ่าเราจะขูดมะเขือเทศนะจ๊ะ แบบนี้นะจ๊ะเธอ แบบนี้นะจ๊ะ อ้าวเห็นบ่ล่ะบัดนี้ โอ้ย มันลำบากนะมันมีเด้อพี่น้องเด้อ ขากล่องบ่มีนี่เด้อ อ่ะขูดแบบนี้นะจ๊ะ ส่วนประกอบนะคะ ตรงนี้คือ อ้าวกล่องข่อยมันสิไปในทิศทางไหนนี่อ้าวอ่ะ อันนี้ต้มแล้วนะคะ สามกำมือนะจ๊ะสามกำมือน้อยๆนี่แหละตามภาษาดิฉันนี่แหละค่ะ บักนาวนะจ๊ะ อ่าบักนาวแช่น้ำนะจ๊ะบักนาวแห้งแช่น้ำเรียบร้อยนะจ๊ะนิ่มนะจ๊ะโอเคผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายนะจ๊ะ เนื้อบักเขือเทศขูดนะคะ ประมาณนี้นะ ฝนแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ เนี่ย เห็นบ่อยู่ใส่อีกบัดนี้กล่องพี่น้องโอ้ยเนาะชีวิตข่อยนี่ เอา เปลือกนี่นะคะบ่ถิ่มนะคะ บอกไปแล้วนะคะ เราจะต้องประหยัดนะคะ มาค่ะ ในเมื่อมันมีเปลือกที่มันมันฝนบ่ได้เนาะ บางคนก็อาจจะถิ่มไปเลยนะจ๊ะ ไว้ล้างมือแล้วนะคะนี่ ล้างมือละร้อยเทื่อพุ้นเด้อ นี่ค่ะ ตัดจ้ะ มันสิได้ประมาณแบบว่ามี texture ในการกินนะคะคุณ ตัดไปจ้ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็ใส่ได้นะคะ แต่อันที่เหี่ยพื้นนี่ถิ่มอยู่เด้อค่ะ เห็นว่าข่อยก็บ่โพดโพปานนั้นนะคะ ถิ่มนะคะ อันนี้ค่ะ โอเคนะจ๊ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะสาวๆ มาจ้ะ เปิดแก๊สใส่ทัพพีห่างข่อยนี่แหละ ทัพพีใหม่นะ ห่างนะคะ มีอยู่อันเดียวนี่แหละ ใส่มาเจ็ดปีแล้วนะคะ แต่ก่อนแต่งงาน แต่หลังแต่งงานหรอวะ มาใส่น้ำมันจ้ะ น้ำมัน สามช้อนสี่ช้อนนะจ๊ะ ใส่ไป ใส่หลายกว่าปกตินิดนึงนะคะ ปกติสามมื้อนี้สี่ อันนี้อยากใส่สี่บันทอ มาค่ะ กระเทียมจ้ะ ใส่ลงไป ทุบละเด้อบ่สิว่าบ่ทุบเด้ หอมหัวใหญ่จ้า ใส่ลงไป จ้ามาแนะนำพุ่นเดียวเว้าไทยพุ่นเด้ออย่าเด้อ ผงขมิ้นจ้ะส่วนประกอบนะจ๊ะผงขมิ้น ผงกะหรี่จ้ะพุ่นน่ะเสียงฟังสัตว์ปานหยัง พริกปาปริก้า อิหยังวะนี่ห่วยลืมชื่ออีกแล้ว โอ้ยขึ้นจักสามชั่วโมงกันเด้อบัดนี้อิหยังนี่ ดอดชิน ผงอบเชยว่าซั่นโอ้ตายตาย เฒ่าคักเฒ่าหยังเฒ่าลืม ผงไทม์ค่ะผงไทม์ เกลือค่ะ เกลือ คลิปนี้เฮาสิ สงสัยสิได้เปิดไปสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงพุ่นละว่าคลิปนี้มันยาวหลายเนาะเอานี่น้ำตาลนะจ๊ะน้ำตาล นี่แหละค่ะส่วนประกอบของโคเรชเกตเมดของเฮานะจ๊ะ ครบไปนี่ คึดหนักอยู่เด้อนี่ นะจ๊ะประมาณนี้แหละนะน่าสิครบแล้วเด้นี่คิดว่านะจ๊ะ อ่ะมาเบิ่งต่อจ้ะมาเบิ่งต่อพุ่นน่ะโบขอพัฒนาจักหน่อยขอมีขาตั้งกล้องหน่อยๆแล้วเด้ออย่าเด้อ อาจ้าอาผัดให้มันเหลืองนะจ๊ะ ผัดไปจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวให้ผัดไปจักหน่อยข่อยคือก่อนมาโอ้ข่อย ลืมใส่หยังหรือเปล่าคือเครื่องปรุงมันส่ำนี้บ่ คาดว่ามันหมดส่ำนี้ได้นี่ จำบ่ได้คือกันละโอ้ เฒ่าแล้วเฒ่าเลย คักอยู่ดอก เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งอย่างก็คือโรบหรือซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะจ๊ะนี่จ้าซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะจ๊ะเพิ่มเติมเนาะบางหันลืมเนาะลืมคักลืมแน่อีหลีน้องอ่ะเพื่อนๆผงขมิ้นนะจ๊ะขมิ้น สองช้อนชานะคะ หลังจากที่กระเทียม หรือหอมเริ่มผัดเหลืองหอมจักหน่อยนะเอาเอาผงขมิ้นนะคะลงไปผัดน้ำนะจ๊ะ ให้น้ำมันเหลืองๆมันแตกออกมานะจ๊ะเห็นบอ นี่เลย สีมันจะได้งามๆเด้อ แล้วก็ลดไฟลงนะจ๊ะตอนนี้นะจ๊ะ ใส่อีกจักหน่อยก่อนสามช้อน ผัดได้เหลืองจักหน่อยแบบนี้นะจ๊ะ ระวังมันไหม้เด้อเบาไฟนะจ๊ะผงขมิ้นนะจ๊ะลงไปแล้ว ตามด้วยนี่เลยจ้ะ ผงกะหรี่ ใจยังว่าบ่หันโอ้ มันเป็นอีหยังบุมื้อ เฮ็ดหยังก็ลืม สองช้อนนะจ๊ะ ลงไปผัดจ้ะผัดจ้า ผัดได้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเฮาก็เอาบักเขือเทศนี่แหละ มะเขือเทศโอ้ยแหกแหก นี่ค่ะ สูตรไผสูตรมันเด้อจ้าบ้านใดเฮ็ดจั่งใดก็ว่ากันไปก็เอาไปดัดแปลงเอาเด้อจ้าเด้อ มะเขือเทศนะจ๊ะลงไปจ้ะ ผัดรวมกันนะจ๊ะให้สีสวยงามลงไป อ่าผัดต่อไปจ้า ผัดลงไปนะให้เป็นครีมซอสแบบนี้นะจ๊ะ ใส่เนื้อลงไป นี่จ้าใส่ลงไปนะจ๊ะ ผัดไปจ้ะ ผัดวนไปโลดไป สูตรนี้นะคะที่บ้านบอกว่าแซ่บมากว่าซั่นว่า อีหลีแซ่บอีหลีนะคะสูตรนี้นะคะ นี่เลยค่ะ บ่ได้ใส่ถุงมือนะพี่น้องบางอย่างก็บ่ได้ใส่บางเทื่อก็บ่ได้ใส่ถุงมือนะคะย้านมันถืกแก๊ส ถืกแก๊สเพราะมันร้อนมันก็สิไหม้มือเจ้าของบัดนี้มันก็สิลวกเจ้าของนะบัดนี้พี่น้องก็เลยบ่ได้ใส่นะคะบ่ถนัดนะคะบ่ได้ว่ากันเนาะผู้ใดอยากใส่ก็ใส่เด้อจ้า แต่ทางนี้ล้างมือดูหลายล้างจนมือเป็นเขิบแล้วจนเขียดสิเข้าไปไข่แล้วเด้อ อ่ะผัดไปจ้ะผัด บักนาวแห้งจ้ะใส่ลงไปนะจ๊ะ อันนี้ตอนเวลาสุกน้ำมันก็สิคลุกคลิกจักหน่อยนะคะบ่ได้แห้งนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นตอนตุ๋นนี่เราก็จะใส่น้ำหลายนิดนึงเนาะ ค่ะ ใส่น้ำเชื่อ แล้วเสียงเพิ่นนะ ใส่หลายหน่อยนึง แม่นหยังติ อันนี้มันสิได้ใส่เวลาตุ๋นโดนนะคะ อันเนี้ยน้ำมันสิแห้งก็เลยได้ใส่หลายนะคะ ตุ๋นจักสามมื้อพู้นละจั่งสิได้กินนะ <laughs> เว้าเล่น เว้าเล่น ตุ๋นจักสามมื้อจั่งใด๋เนี่ย ตุ๋นไปนะคะ ตุ๋นไปใส่น้ำท่วมๆจั่งซี้ละจักหน่อยนะคะ ตุ๋นไปจักสามชั่วโมงนะ ถ้าเป็นบ้านเราถ้าเป็นเนื้ออย่างอื่น มันก็สิเปื่อยไวอยู่ อันนี้เนื้อแกะนะคะ เนื้อแกะ มันก็สิเปื่อยช้าแล้วเทิง อยู่นี่มักกินเนื้อเปื่อยซั่นเถาะ แก๊สอยู่นี่มันถูกอะนะ อ่ะต้มไปให้มันเดือดนะคะ เดี๋ยวเราสิมาปิดฝานะคะเพื่อนๆ ต้มไปให้มันเดือดแล้วเราจะมาเบิ่งจ้ะ โอเคนะคะ อ่ะหลังจากหม้อเขาเดือดนะคะ เบาไฟลงนิดนึงนะคะ เบาไฟลงนะจ๊ะ สิ่งที่เราจะมาใส่ต่อนี่ก็คือ ซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะจ๊ะ ใส่ช้อนเดียวพอ ช้อนหนึ่งพูนๆนี่แหละ ใส่ลงไปจ้า คนนะจ๊ะ คนจ้า ใส่ก่อนนะ สองช้อน ช้อนครึ่ง ใส่ช้อนครึ่ง ช้อนเดียวก็พอ ห่วย แม่นหยังล่ะบัด เป็นหยังเนาะบัด ใส่ช้อนเดียวก็พอจ้ะ ช้อนเดียวนะจ๊ะ ใส่ไปช้อนเดียว ใส่ อบเชยจ้ะ หนึ่งช้อนชา ใส่รอบนี้ ใส่ไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ รอบนี้ใส่ให้มันกลิ่นมันแบบเข้าเนื้อเข้าหยังไปก่อนเนาะ ผงไทม์จ้ะ หนึ่งช้อนชา ตุ๋นไป อบเชยอีกหนึ่งช้อนจ้ะ ใส่ไปโลดใส่ไปเลยคนนะจ๊ะคน น้ำกุหลาบนี่เขาจะใส่ตอนสุดท้ายนะคะ ตอนนี้เขาปิดไฟแล้วนะคะ ตุนต่อไปจ้า ไฟอ่อนๆตุนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อืม แซ่บปันยัง อาจารย์เดือดแล้วนะจ๊ะอันนี้ผ่านไปประมาณ สองชั่วโมงแล้วนะคะตุ๋นสองชั่วโมงไฟอ่อนๆนะคะเพราะว่ามันมีเนื้อมะเขือเทศลงไปข้างในน้ำมันจะเฮ็ดให้ไหม้ก้นได้นะจ๊ะคนเบิ่งเรื่อยๆนะจ๊ะ คนเบิ่งเรื่อยๆ อ่าเติมเกลือค่ะ อันนี้สิใส่สองช้อนนะคะใส่หนึ่งช้อนครึ่งก่อนก็ได้นะเพราะว่า เดี๋ยวมันเค็มมันสิแก้บ่ได้นะใส่แล้วก็ซิมไปเรื่อยๆนะคะ น้ำตาลทราย ก็สิซิมเบิ่งรสชาติที่เราต้องการบ่นะคะแล้วก็สิตุ๋นไปอีกจักชั่วโมงหนึ่งนะคะ นี่นะจ๊ะ คนถ้าเป็นอิหร่านเขาสิมีแนวรองแบบนี้นะ แผ่นรองแบบนี้นะคะ เห็นบ่ใต้หม้อนี่เห็นบ่ เปิดไฟอ่อนๆนะจ๊ะ ขาดบ่ได้เลยนะจ๊ะนะน้ำกุหลาบนะคะใส่ลงไปจ้ะ อันนี้ใส่ลงไปแล้วนะคะพอได้ทายนะ ก็เลยมาทายให้เบิ่งใหม่นะมันใส่ไปแล้วนะจ๊ะใส่ไปสี่ห้าช้อนหกช้อนแล้วจ้ะ อันนี้มาถ่ายให้เบิ่งใหม่